สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวแพงก็อยู่เฮือนพี่น้อง สิอนามัยเดิ่นเด้อพี่น้องเนาะ ว่าสิอนามัยบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็สิอนามัยไว้ เพื่อฮอดมื้อฮอดวันมัน เฮาก็สิได้บ่ได้เฮ็ดหนักกว่านี้ หลังจากที่ว่ามันหกแฮง เฮาก็ปัดหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันแบบว่าฮอดมื้อเฮาจั่งบ่ได้ปัดหลายพี่น้อง เฮาก็ต้องอนามัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง เฮาสิมาอนามัยกันพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็แดดก็อ้าวเนาะพี่น้อง บ่มีฮอดลมพี่น้อง อนามัยถูกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิไปอนามัยบ่อนเพิ่นเฮ็ดกิน แม่ก็อยู่ไกลนะพี่น้องเนาะ พอดีอยู่คนเดียวก็เลยบ่มีมือกล้องจับให้พี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องสาวแพงกะหักพี่น้อง จักไผเอาไปดิ้นพี่น้องเอ้ย พ่อพี่น้อง หลังจากอนามัยเนาะ บ่าวยาวเพิ่นก็ได้มาอนามัยพี่น้อง อยากมืดๆ เนาะ เพิ่นปัดกวาดนะ สบายดี
สบายดีเนาะ
เมื่อกี้นี้สาวแพงก็เมี้ยนคนเดียวนะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นมาแล้วพี่น้อง สาวแพงก็ออกไปซื้อนะ พอดีเพิ่นเก็บขี้เหงื่อนะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ปัดบ่อนถูบ่อนหยัง อ้าว อันก้มหุงเจ้าถิ่มบ่
เพิ่นน่ะ
เอ้า แดงบอกว่าให้เอาไว้ให้เราปลูก
ขนาดนี้
เออ เอาไปให้เราปลูก แล้วว่าเราสิปลูก อันนี้เมี้ยนสถานที่นะพี่น้อง เดิ่นพี่น้อง ก็อยากมืดๆ นะพี่น้องเนาะ เดิ่นเขาเดิ่นไปเฮ็ดงานอะไรพี่น้อง เพิ่นกระถาง ถางจูดนะพี่น้องเนาะ มืดๆ นะพี่น้อง ก็ได้เอามาอนามัยนะพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นถูนะพี่น้อง นี่ละบ่อนที่เฮาจะเฮ็ดกินนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินมื้องานแหละพี่น้อง เฮาจะล้างจะปัด เตียงเพิ่นยังบ่ได้ปัดก็จะเก็บขี้เหงื่อนะพี่น้องเนาะ ค่ำแล้วนะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็ได้อนามัยพี่น้อง แค่ต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่ง อยู่ในเลย เออ อ่ะ สบายดี
สบายดี สบายดี
<laughs> คลิปมันหลอนบ่ เคยใหม่
ไม่ มันก็หลอนแน่ บ่หลอนแน่
<laughs> อนามัยนะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านหน้าซอง เฮายังสิถมขุมพี่น้อง นี่จะเป็นเดิ่นนะพี่น้อง ที่เฮาจะเฮ็ดงานพี่น้อง
ซ้ำกันไปเนี่ย
พ่อพี่น้อง หลังจากที่เฮาอันเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง สาวแพงก็เฮ็ดกิน พญาเพิ่นก็หิวข้าวแล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นสิออกไปกินข้าวอยู่นาพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ไปนำซุเพิ่น เพิ่นสิไปกิน
ไปเอาแม่เจ้าอยู่นอกบ่
เออ ไปถามลาวว่าลาวสิไปนำบ่ ลาวว่าลาวอยากอยู่ก้อยปลา แต่ว่าเมื่อยเพิ่นว่า
กินก้อยปลาเด้ออยู่นะ
ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวสิ เอาก็ให้บ่าวยาวเพิ่นกินก่อน อ่ะ ดึงเอา
ไปเอาตู้นี่เด้อ
โอเค รถไฟขี่มานี่
ทำไมไม่เพลง
จ้าแล้วเสียสะฮะ ทอดไข่เนาะพี่น้อง เป็นอาหารธรรมดา ทอดไข่ตำบักถั่ว อ่ะ ทอดไข่นะพี่น้อง นี่เมนูทอดไข่ มื้อนี้จะกินสองคนแล้วนะพี่น้อง เพราะเพิ่นออกนาเบิด ส่วนออกอยู่แต่สาวแพงยังบ่ได้ออกไปนะพี่น้อง เหนื่อย หากะมาแต่นาพี่น้อง เป็นหวัดแน่ เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิไปตำถั่วกันนะพี่น้อง พี่น้อง สาวแพงสิตำถั่วกันเนาะ หมากถั่วไฮ่พี่น้อง ก่อนเด้อก่อน ล้างเลยเนาะ มาพ่อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีตำหมากถั่วพี่น้อง แล้วก็มีทอดไข่หอมๆ พี่น้อง ผักนำเนาะ ขาดบ่ได้คือผักพี่น้อง เพราะว่าเฮือนสาวแพงมักผักพี่น้อง มา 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 สาวแพงก็สิได้ขอ โอ๊ย ตาย สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปกินข้าวแล้วนะพี่น้องเนาะ มีแต่อาหารแซ่บๆ พี่น้อง นี่เนาะ สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ เดี๋ยวถ้าบ่าวยาวเพิ่นมานะพี่น้องเนาะ เพิ่นยัง อันนะ สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปพี่น้อง สุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC นะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจสาวแพงตลอดมานะพี่น้องเนาะ ถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้อง เว้าบ่ถูกบ่ต้องในคลิปนี้ สาวแพงก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ พี่น้อง สาวแพงก็ขออวยพรอวยชัยพ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีพี่น้อง ในคลิปนี้สาวแพงก็ขอกราบสบายดี